งั้นเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ หลายๆ พื้นที่กันต่อนะคะ บางจุดนี่ก็มีดอกไม้ให้ได้ชม บางจุดก็มีทะเลหมอกนะ สบายตาสบายใจนะคะ เดี๋ยวจุดแรกเราจะไปกันที่เชียงรายก่อนเลยค่ะ คุณผู้ชมนี่ให้ดูภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะคะ จุดนี้คือสวนสาธารณะหาดนครเชียงรายริมแม่น้ำกกค่ะ ถูกประดับประดาไปด้วยดอกไม้เมืองหนาวหลากสีสันบนพื้นที่กว่า 100 ไร่ ตื่นตาตื่นใจเชียวค่ะนักท่องเที่ยวก็ไปเยอะ
ดูดูดูหนอนหนอนทำหนอน
น่ารักเนาะแล้วสีดอกไม้ก็สดใสทีเดียวค่ะ ก็ไปทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ
ค่ะ
แล้วอากาศนี่คือเย็นสบายจับใจมากๆในช่วงนี้ค่ะ ดอกไม้ก็ถูกประดับประดาไว้แบบนั้นเลยนะคะ และไปดูกันต่อค่ะ อุโมงค์หนอนผีเสื้อ นี่ที่เห็นไกลๆจากข้างบนนี่เรานึกว่าเป็นการประดับตกแต่งเฉยๆจริงๆไม่ใช่ มันเป็นอุโมงค์ลอดเข้าไปได้ด้วย
โอ
โอ้แล้วข้างในก็สวย้นะ
ยข้างในสวย
ข้างนอกว่าสวยแล้ว ข้างในสวยกว่ายาวกว่า100 เมตรเลยนะคะ ทางเดินเข้าไปเนี่ยค่ะ แล้วข้างในเนี่ยถูกประดับด้วยดอกกล้วยไม้สีม่วงสด สีขาวก็มีนะสีชมพูก็มาค่ะ เข้าไปนี่ยิ่งหลงไหลไม่อยากจะออกมาเลย อลังการมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่นั้นภายในงานเนี่ยมีโซนดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิปดอกลิลลี่หลากสายพันธุ์เลยนะคะ โซนบอลลูนดอกไม้ก็มีค่ะ โซนน้ำพุประกอบเสียงเพลง นี่ก็คือโซนดอกไม้เมืองหนาวนะคุณผู้ชมนะ ถ่ายรูปกันไปแล้วแต่ละท่านดูใส่เสื้อผ้าสีสดใสเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีโซนพืชผักสมุนไพรด้วยค่ะ ชาวเชียงรายก็ตั้งใจนะคะ ที่จะสร้างจุดท่องเที่ยวฟื้นฟูเมืองหลังจากน้ำท่วมจากทะเลโคลนนะคะ ให้เป็นอุทยานดอกไม้แบบนี้ ภายใต้ชื่องานเชียงรายดอกไม้งามในม่านหมอก ดอกไม้สายน้ำและขุนเขา เข้าชมฟรีจนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เลยค่ะ
ไปกันต่อนะครับขึ้นไปที่ภูชี้ฟ้าครับสมาชิกในกลุ่มจุดกางเต็นท์ครับไม่รู้คุณปอยอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่านะ <laughs> เขาถ่ายภาพให้เห็นเลยครับดูสินักท่องเที่ยวมหาศาลเลยนะครับพากันไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่จุดชมวิวแล้วก็เขียนแคปชั่นด้วยว่าคนไทย80 ล้านคนอยู่ที่ภูชี้ฟ้า
เดี๋
ประชด
เอาเหรอ
ยว
ประชดก็คือมันเยอะอ่ะ
ไม่ได้เยอะขนาดนั้นละ
ประชากรของประเทศไทยสำรวจเมื่อปี 66 นี่อยู่ที่ 72 ล้านคนแล้วไป 80 ล้านที่ไหนคะนี่
เนี่ยก็บอกประชดว่ามันพากัน
คือมันเยอะไง
เกิน
มาที่นี่หมดเลยนะครับแต่คนเยอะจริงนะ
ค่ะ
ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่แล้วครับเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวก็ไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นเหมือนกันนะครับรอที่จะไปเขาดาวปีใหม่ที่ดอยอินทนนท์ครับเอาคนไปกางเต็นท์เลยนะครับแล้วก็ทะลุเนี่ยยอดนักท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่า 20,000 คนไปแล้วครับทุบใกล้จะทุบสถิติสูงสุดด้วยส่วนการจราจรเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับให้ภาพเป็นคำตอบเลยครับการจราจรหนาแน่นนะครับรถชะลอตัวครับก็ต้องใจเย็นๆกันนะช่วงนี้ช่วงเทศกาลคนก็ไปเที่ยวกันเยอะนะครับอุทยานยังได้อัปเดตพื้นที่กางเต็นท์ด้วยนะครับที่ดงสนเต็มครับเป็นพื้นที่ที่ จอดรถบ้านเนี่ยเต็มเลย มีเต็นท์ของอุทยานให้บริการเนี่ยก็เต็มเหมือนกัน ดูสิโอ้โหเนี่ยกางเต็นท์กันแน่นเอียดเลยเนี่ยรถไปจอดก็เต็มเหมือนกันนะครับนะซึ่งใครที่ได้ขึ้นไปเขาดาวก็ไม่ผิดหวังแน่นอนละครับ ไปสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเลขตัวเดียวครับ อยู่ที่ 8 องศาเซลเซียสครับ
โอ้ยชิวๆเลยนะคะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชมเที่ยวต่อที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ จุดนี้นี่เรียกกันว่าบ้านรักไทยค่ะ นักท่องเที่ยวก็ล้นหมู่บ้านเลยนะคะ รีสอร์ท 156 แห่งกว่า 1,600 ห้องเต็มทั้งหมดค่ะ ลานกางเต็นท์ทั่วหมู่บ้านก็มีนักท่องเที่ยวใช้บริการกันแน่นขนาดเลยนะคะ นอกจากสัมผัสอากาศหนาวแล้วต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเหมือนสวรรค์บนดิน แม้ต้องฝ่าฟันนับพันโค้งค่ะแม่ฮ่องสอนนี่คือนะ
ค่ะใช่
ก็ขึ้นชื่อเรื่องของการเดินทางโค้งเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอไปถึงแล้วรับรองหายเหนื่อยแน่นอน ไปถึงยามเช้าก็สวยงามค่ะ ได้สัมผัสกับไอหมอกที่ระเหยเหนือทะเลสาบแบบนี้
โอ้สวยมากเลยอะ
สวยนะ
อืม
นี่ค่ะ นี่กลางวันว่าอย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวไปดูยามค่ำคืนหน่อยนะคะ บรรยากาศที่บ้านรักไทยยามค่ำคืนก็จะสว่างไสวไปด้วยโคมไฟสีแดงค่ะ แล้วก็มีอาหารจีน มีวิถีชีวิตแบบไทยๆนี่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ฟ้าสว่างตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะเริ่มโพลเพลวิถีชีวิตแบบไทยในบรรยากาศจีนยูนานค่ะ รวมถึงจะได้ไปดูไปช็อปนะคะ ของที่ระลึกนะคะ ก็นำกลับไปฝากญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงได้
โอ้ดีจัง
อีกจุดไฮไลท์หนึ่ง
ค่ะปังอุ๋งปังอุ๋ง
ครับ
ปังอุ๋งหมู่บ้านรวมไทยแน่นไม่แพ้กันนะคะนักท่องเที่ยวที่พักเต็มแล้วหลายคนผิดหวังส่วนลานกางเต็นท์นักท่องเที่ยวพากันไปจับจองพื้นที่เยอะไม่แพ้กันนะคะในกลุ่มของคนกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมีคำแนะนำกันบางคนบอกว่าเที่ยวจนเสร็จแล้วแล้วก็เพิ่งมาหาที่กางเต็นท์เพิ่งมาหาที่พักคือมันยากมากที่จะได้
ค่ะ ไม่ทัน
ไม่ทันเขาบอกว่าถ้าเกิดจะกางเต็นท์หรืออะไรอย่างเงี้ยเตรียมข้าวของไปเนี่ยไปหาไปจับจองกางให้ได้ก่อนพอได้ที่แล้วค่อยออกไปเที่ยวอย่างน้อยกลับมารู้แล้วเรามีที่พักตรงไหนยังไงเรียกว่าคือแบบอย่าไปตายเอาดาบหน้าเดี๋ยวจะไม่สนุก
ค่ะแล้วคืออากาศมันดีไงคะหลายคนก็เลยมุ่งหน้าไปที่นั่นน่ะกรุงเทพโล่งๆเมื่อสักครู่นี้รถมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว
อืม ถ้าอากาศดีใครๆก็อยากเที่ยวเนาะ ค่ะ
นะคะอ่ะลงมาพื้นที่ภาคกลางค่ะไปชมทุ่งทานตะวัน นี่ท้าแดดอยู่แบบนี้เลยเนื้อที่จุดนี้กว่า6ไร่นะคะที่วัดน้ำพุพรหมจริยาวาสที่อุทัยธานีค่ะซึ่งท่านเจ้าอาวาสนะคะพระอธิการอุทัยจันทธรรมโมค่ะท่านก็แบ่งพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังปลูกดอกทานตะวันเพื่อดึงดูดใจนักท่องเที่ยวให้แวะมาถ่ายรูปคู่กับดอกไม้แล้ววิวข้างหลังคุณผู้ชมเห็นไหมน่ะวิวภูเขา
ค่ะ
เป็นวิวภูเขาด้วยนะทอดยาวสุดสายตา
แบ็กกราวด์สวยเนาะ ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีน้ำแช่เย็นๆไว้ให้บริการด้วยนะหลังจากที่แบบอาจจะไปโดนแดดแล้วใช่ไหมคะกลับมาดื่มน้ำแช่ไม่คิดค่าเข้าชมด้วยนะใครอยากทำบุญก็สามารถหยอดตู้บริจาคได้เปิดให้เที่ยวชมฟรีทุกวันนะคะไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะ
ก็ดีนะคะ ไม่ต้องขับรถไปไกลๆ ในช่วงเทศกาลเราสามารถพาเด็กๆ หรือพาคนในครอบครัวมาเที่ยวถ่ายรูปได้ค่ะ
อืม
สะดวกแล้วก็ใกล้ๆ
ครับ
ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดค่าน้ำมันค่ะ
จากบ้านมาจากนี้กี่โลประมาณกี่โล
ประมาณ 15 กิโลค่ะ
อ๋อมันต้องไปไกลถึงลพบุรี
ถูกต้องค่ะ
อืมค่ะเราก็มีทุ่งทานตะวันสวยได้
ใช่และดอกปีนี้สวยมากค่ะดอกใหญ่
ครับอืม
เราแหล่งท่องเที่ยวสวยๆเยอะเลยคุณผู้ชมลองดูว่าแถวๆบ้านเนี่ยอย่างพี่คนที่บอกไม่ไกลอุทัยธานีก็ขับรถมาแป๊บเดียวก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวกันได้นะครับหรือจะไปสุรินทร์กันหน่อยไหมพาขึ้นไปที่ศูนย์คชศึกษาครับไปส่องความน่ารักสุรินทร์เมืองช้างนี่มีรูปปั้นช้างรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับนะไปดูช้างกว่า200เชือกครับเป็นมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาสัมผัสกับวิถีชีวิตคนกับช้างของนะชาวกุยอาเจียงครับแล้วก็แต่งตัวบางคนจัดเต็มเลยนะมาแต่งตัวแบบจัดเต็มเลยแล้วก็มีร่วมกิจกรรมด้วยนะครับแล้วก็มีช้างแสนรู้มีการนั่งแท็กซี่ช้างชมไพร
ค่ะ
ให้อาหารช้างก็มีแล้วหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่นี่เหมือนให้ช้างเดินข้ามช้างเตะฟุตบอลก็มีนะครับนะหลายๆกิจกรรมก็สร้างเสียงหัวเราะเป็นอย่างดีนะครับให้กับนักท่องเที่ยวดูสินะช้างตัวเล็กตัวใหญ่ให้เห็นกันเนี่ยนะครับนี่โอ้นี่มีผู้สื่อข่าวด้วยนะพิเศษของเราเนี่ยมารายงานข่าวถือไมค์ช่อง7ของเราด้วย
ค่ะ
ดีจังเลยครับ
อืม ค่ะก็จริง
ช้างเดินข้ามนี่หวาดเสียวหน่อยนะ
เนาะ
เออ
ต้องไปแบบที่เขาฝึกมาแล้วนะไม่ใช่แบบว่าไปเห็นว่าแล้วก็ไปให้มันต้องมีคนคุมมันหน่อยนะ
ใช่
อ่า
ครับ
นะถ้าไปเองบางทีช้างไม่เชี่ยวชาญอาจจะดังกรอบข้างหลัง
จมดินเลยนะ
<laughs> จมดิน
แต่อันนี้เขาฝึกมาแล้ว
ฝึกมาแล้วนะ
อันนี้ฝึกมาแล้วนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ